ซ่งชูอี บทที่สามร้อยแปดสิบความเฉียบขาดชั่วนิรันดร์ของกษัตริย์ตอนจบหนึ่ง นายท่าน ฉือจี้มองซ่งชูอีผ่านไปสองวันแล้วแม้ว่าเจ้าอีโหลว่าจะไม่ได้กลับไปที่เสียนหยางเกรงว่าก็คงอยู่ไม่ไกลจากเสียนหยางเท่าไรทว่าผู้ส่งสารถูกสกัดกั้นซึ่งแสดงให้เห็นว่าตำแหน่งของเจ้าอีโหลวออยู่ภายใต้การควบคุมของผู้อารักขาลับตลอดเวลา ซ่งชูอีจ้องมองดวงอาทิตย์ขึ้นจากระยะไกลแสงสีแดงทองสะท้อนอยู่ในดวงตา ขบวนรถทั้งหมดกำลังรออย่างเงียบๆไม่มีใครรบกวนความคิดของนาง หลังจากนั้นไม่นานซ่งชูอีก็ก้มศีรษะลงและเผชิญหน้ากับดวงตาสีดำของไปเริ่นรอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนริมฝีปากของนางและเอื้อมมือไปลูบหัวของมัน ฉือจี้กล่าวว่าท่านไปที่ด่านฮานกู่เถิดข้าน้อยกำลังส่งสายลับไปยังเมืองเสียนหยางเพื่อสอบถามข่าวตราบใดที่ท่านไม่ปรากฏตัวคิดว่าท่านแม่ทัพเจ้าจะไม่ตกอยู่ในอันตรายชั่วคราว ตอนที่ท่านอ๋องเพิ่งขึ้นครองราชย์แม้ไม่มีอำนาจที่แท้จริงอยู่ในมือก็สามารถยืมกำลังเพื่อสังหารซางจอวินได้ซ่งชูอีกล่าวเชื่องช้าซางจอวินเป็นขุนนางนายรัฐฉินมานานหลายปีทว่าไม่มีอำนาจใดในราชสำนักเขาเพียงไม่ต้องการสั่นคลอนระบบกฎหมายที่เขาใช้เวลาสร้างขึ้นทั้งชีวิตหากกฎหมายรัฐฉินถูกทำลายชีวิตของเขาจะไร้ความหมายค่าเป็นเหมือนซางจอวินในข้อนี้ บางสิ่งใช่ว่าทำไม่ได้ทว่าไม่เต็มใจที่จะทำต่างหาก ซ่งชูอีกุมอำนาจทหารเป็นเวลาหลายปีมีโอกาสมากมายที่จะสร้างอำนาจมหาศาลให้กับตัวเองแต่นางไม่ได้ทำแม้จะเป็นเช่นนี้หากนางเริ่มการกบฏนางก็ยังสามารถโจมตีรัฐฉินอย่างหนักในขณะที่รักษาชีวิตของตัวเองกับเจ้าอีโหลวอได้แต่นางใช้พลังงานทั้งหมดเพื่อเสริมสร้างรัฐฉินให้แข็งแกร่งรวมใต้ล่าเป็นหนึ่งเดียวมาถึงขั้นนี้ด้วยความยากลำบากหากอ่อนแอลงจากการกบฏอีกครั้งราษฎรจะต้องทนทุกข์ทรมานจากสงครามมากขึ้นแม้ว่าชีวิตของนางจะได้รับการปกป้องในที่สุดทว่าอุดมการณ์และความเพียรของนางก็จะกลายเป็นเรื่องตลก ไปเรื่องราวกับรับรู้ได้ถึงอารมณ์ของซ่งชูอีใช้หัวซุกไซนางเบาๆ ฉือจี้ข้ายกไปเรื่อนให้เจ้าแล้วช่วยข้าดูแลมันให้ดีด้วยซ่งชูอีหมุนตัวข้าขอม้าตัวหนึ่ง นายท่านฉือจี้กล่าวด้วยความประหลาดใจท่านจะกลับไปคนเดียวหรือ มันจะดีที่สุดถ้าข้าสามารถช่วยชีวิตเขาได้หากช่วยไม่ได้ซ่งชูอีไม่ได้พูดต่อ ฉือจี้อดไม่ได้ที่จะบ่นถึงเจ้าอีโหลวอในใจถ้าไม่ใช่เพราะเขาละเมิดความตั้งใจของซ่งชูอีก็คงไม่เดินมาถึงจุดนี้แน่นอน ซ่งชูอีสามารถเดาความคิดของเขาได้อย่างคลุมเครือจากสีหน้าแต่ก็เพียงหัวเราะและไม่พูดอะไร ทุกสิ่งในโลกนี้มีสองด้านไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบตัวอย่างเช่นอิงซื่อที่ทุ่มเททั้งหมดให้กับรัฐฉินดังนั้นจึงสามารถรับนางในฐานะขุนนางหญิงได้แต่ในท้ายที่สุดเขายังบังคับให้นางตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังเนื่องจากการอุทิศตนให้กับฉินหรือตัวอย่างเช่นเจ้าอีโหลวอที่ให้ความสำคัญกับนางมากที่สุด ดังนั้นเขาจึงสามารถละทิ้งทุกสิ่งและปฏิบัติตามโดยไม่ขัดขืนแต่ก็ยังเป็นเพราะความรักครั้งนี้ทำให้นางเลือกที่จะกลับไปในเวลานี้และทำให้นางตกเป็นผู้ถูกกระทำอย่างแท้จริง หลังจากเพลิดเพลินกับด้านดีแล้วก็ต้องอดทนต่อภัยพิบัติที่อาจนำมา นางซาบซึ้งอย่างยิ่งกับการที่เจ้าอีโหลวอได้มอบความรักอันบริสุทธิ์นี้ให้จะตัดพ้อแม้แต่น้อยได้อย่างไร ท่านได้โปรดทบทวนฉือจี้พยายามอย่างเต็มที่ที่จะเกลี้ยกล่อมกลับไปตอนนี้พวกท่านทั้งสองคนอาจจะไม่มีชีวิตรอดหากท่านรักษาชีวิตไว้ดีเลวอย่างไรก็สามารถแก้แค้นให้ท่านแม่ทัพเจ้าได้ ฮ่าฮ่าฮ่าซ่งชูอีหัวเราะเสียงดังชีวิตของฉินอ๋องอยู่ในความล่อแหลมอยู่แล้วข้าจะไปหาทางแก้แค้นที่ไหนได้ ทำลายต้าฉินเช่นนั้นหรือ นางเดินไปหาผู้อารักขาคนหนึ่งน้องชายท่านนี้ให้ข้ายืมม้าหน่อยเถิด นายท่านฉือจี้ไม่รู้ว่าควรพูดอย่างไรดีแม้ว่าเขาจะมีสติปัญญาอยู่บ้างแต่เขาไม่เคยคิดถึงความเป็นไปของโลกมาก่อนและเขาก็ไม่เข้าใจความคิดของซ่งชูอีในขณะนี้ หากเจ้ายังเห็นแก่ความเมตตาที่ข้าช่วยครอบครัวของเจ้าได้ตั้งตัวก็อย่าห้ามข้าภายใต้ความจนปัญญาซ่งชูอีทำได้เพียงต้องทวงหาความเมตตาในอดีต เงินทุกแดงของสกุลฉือล้วนเป็นของนายท่านต้นทุนทั้งหมดล้วนมาจากซ่งชูอีแม้แต่วิธีหาเงินก็มีซ่งชูอีเป็นผู้จัดสรรฉือจี้ไม่เคยคิดที่จะครอบครองความมั่งคั่งมหาศาลที่เขาได้รับดังนั้นเขาจึงไม่เคยใฝ่หาอาหารและเสื้อผ้าอาภรณ์ที่หรูหราเลย ช่างพิลึกนักซ่งชูอีพลิกตัวขึ้นมาหลังจากหันหัวม้าแล้วก็หันกลับมาเอ่ยว่าเด็กผู้ชายที่เกิดออกมาจากท้องภรรยาของเจ้าไม่ใช่ลูกของเจ้าหรอกหรือ แม้ข้าจะหาภรรยามาให้เจ้าทว่าเจ้าไถพื้นที่รกร้างอย่างสุดความสามารถทุกคืนวันแม้จะไม่มีผลงานก็มีผลงาน ความรู้สึกนับร้อยผสมปนเปในใจของฉือจี้ลาก่อนเมื่อสิ้นเสียงซ่งชูอีก็หวดแส้จากไป ไปเริ่มเห็นดังนี้ก็รีบวิ่งตามไปทันทีซ่งชูอีหันมามองมันหวดแส้เสียงดังพี่ยะแล้วกล่าวเสียงสูงใส่หัวกลับไป ไปเริ่มเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วและหลบเลี่ยงแส้อย่างง่ายดายทว่าฝีเท้ากลับช้าลงซ่งชูอีไม่เคยตะโกนใส่มันอย่าว่าแต่หวดแส้ตีมันเลยในขณะนั้นมันรู้สึกได้ถึงแรงผลักดันที่แข็งแกร่งจากซ่งชูอี ถนนหลวงปกคลุมไปด้วยหิมะยาวจรดท้องฟ้า หูของไปเริ่มลู่ลงมองดูคนคนนั้นขี่ม้าจากไปไกลเรื่อยๆอย่างเงียบๆในโลกนี้คนที่จงรักภักดีและเป็นที่พึ่งพาของซ่งชูอีที่ดีที่สุดนอกเหนือจากเจ้าอีโหลวอก็ต้องเป็นไปเริ่น นางฝืนใจไม่หันกลับมาจนกระทั่งถึงเสียนหยาง เมื่อเห็นป้อมปราการของเสียนหยาง ซ่งชูอีก็คิดว่าเจ้าอีโหลวออาจจะเดินทางไปยังทิศตะวันออกหลังจากผ่านด่านฮานกู ดังนั้นนางจึงขี่ไปทางทิศตะวันออกเพื่อดูว่าจะได้เจอเขาหรือเปล่า ในตอนนี้เจ้าอีโหลวออยู่ทางตอนเหนือของเมือง เจ้าอีโหลวอแบกชูหลี่จีที่ไม่ได้สติไปยังทิศเหนือ เดิมทีต้องการไปยังบ้านของสกุลฉือเพื่อสอบถามข่าวคราวก่อน ทว่าผู้อารักขามืดติดตามราวกับเงา ไม่สามารถสลัดทิ้งได้แต่อย่างใด เขากลัวว่าการเปิดโปงสกุลฉือจะทำให้ซ่งชูอีสูญเสียพลังในการพึ่งพา ดังนั้นจึงแฝงตัวอยู่ในเขตชานเมืองทางตอนเหนือของนครกับซ่งเจียนอย่างอดทน ซ่งเจียนเข้าไปในเมืองคนเดียวเพื่อตรวจสอบกอล่วงหน้าแต่คาดไม่ถึงว่านครแห่งนี้ได้ถูกวางกับดักเอาไว้แล้ว ผู้อารักขาลับไม่สามารถจัดการกับซ่งเจียนได้ชั่วขณะแต่กลับขังเขาไว้ในนคร เจ้าอีโหลวอไม่ได้รับข่าวคราวใด รออย่างใจจดใจจ่อเป็นเวลาหนึ่งวันสองคืนก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพาชูหลี่จีเข้านครด้วยตัวเอง เจ้าอีโหลวอไม่เหมือนกับซ่งชูอีผู้มีตำแหน่งสูงที่วันๆเอาแต่รับแขกอยู่ในจวนขุนนางเกือบทั้งหมดในเสียนหยางรู้จักเขาไม่ว่าจะปลอมตัวแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์ บนทุ่งหิมะอันกว้างใหญ่ทางตะวันออกของเมือง ซ่งชูอีถูกล้อมรอบไปด้วยชายในชุดดำที่ปรากฏตัวขึ้นกระทันหัน ข้าน้อยได้รับคำสั่งให้คุ้มกันไท่ฟู่กลับนคร ซ่งชูอีคุ้นเคยกับน้ำเสียงที่หยาบกระด้างและมั่นคงนั้นอย่างดี เขาคือกู่ฉิง ซ่งชูอีสงบอารมณ์ลงตอนนั้นที่นางได้รับจดหมายตอบรับของสกุลฉือจากผู้ส่งสาร นางก็ได้คาดเดาสถานการณ์ในตอนนี้ไว้แล้ว ผู้อารักขามืดสังหารผู้คนเคยออมมือที่ไหนกัน การที่ผู้ส่งสารมีชีวิตรอดไม่ใช่เพราะว่าโชคดี แต่เป็นเพราะพวกเขาจงใจเท่านั้น ท่านแม่ทัพเจ้าเข้านครแล้วหรือยัง ซ่งชูอีเอ่ยถาม กู่ฉิงเห็นว่าเขาไม่มีความจำเป็นต้องปิดบัง เพิ่งเข้าขอรับ ไปเถิด ซ่งชูอีกล่าว การเผชิญหน้ารอบนี้ถูกกำหนดให้ไร้ซึ่งความยุติธรรม นอกเหนือจากความเหลื่อมล้ำในอำนาจระหว่างกษัตริย์และขุนนางแล้ว อิงซื่อยังมั่นใจว่านางจะไม่ทำอะไรที่จะทำลายความแข็งแกร่งของฉินในเวลานี้ กษัตริย์สั่งให้ขุนนางตายขุนนางก็ต้องตาย คืออะไรกัน โดยมากก็เป็นเช่นนี้กระมัง ซ่งชูอีมาถึงพระราชวังภายใต้การคุ้มกันของผู้อารักขาลับนางไม่ต้องการปรากฏตัวต่อหน้าอิงซื่อด้วยความพยายามที่จะหลบหนี ดังนั้นจึงขอตัวไปอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ในฐานะที่กู่ชิงเคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของนางมาก่อน ก็มีเยื่อใยอยู่บ้างไม่มากก็น้อย จึงนำเรื่องนี้บอกกับขันทีเถาให้เขาได้จัดการ หมอกควันลอยคละคลุ้งระหว่างที่แช่น้ำ ซ่งชูอีขดตัวเอนกายพิงอยู่ข้างบ่อน้ำอย่างหมดแรง สาวใช้ที่เช็ดหลังของนางลดศีรษะลงกระซิบหมี่ ซ่งชูอีตกตะลึงแล้วยื่นมือไปหานาง สาวใช้คว้าแขนนางอย่างรู้งานและช่วยนางถูแขนซ่งชูอีรู้สึกได้ว่าท่อโลหะขนาดเล็กที่มีความอบอุ่นของอุณหภูมิร่างกายร่วงอยู่ในมือ ซ่งชูอีไม่แปลกใจเลยสักนิดว่าหมี่ปาจือจะลงมือในช่วงหลายปีที่ผ่านมาตนเทียบเท่าผู้สนับสนุนของนางมาโดยตลอดส่วนหมี่ปาจือก็รับใช้ข้างกายกษัตริย์มานานหลายปีทั้งยังมีลูกอีกสองคนทว่าตำแหน่งกลับไม่ขยับเลยสักนิดหากปล่อยให้เว่ยหว่านเป็นไทโฮ่นางก็ตกเป็นรองตลอดชีวิตไม่ใช่หรือ นอกเหนือจากนี้ด้วยนิสัยของหมี่จีย่อมไม่เต็มใจที่จะเป็นคนธรรมดาเพียงแค่เว่ยหว่านสนับสนุนให้อิงจี้ไปเป็นองค์ชายตัวประกันในรัฐเยียนอย่างเต็มที่ก็ต่อต้านหมี่จีมากพอแล้วหากนางไม่ตายเว่ยหว่านไม่มีทางรามืออย่างแน่นอนดังนั้นนางจำต้องมีตัวช่วยทั้งรัฐฉินไม่มีใครเหมาะสมเท่าซ่งชูอีอีกแล้วด้วยเหตุนี้นางจึงยอมเสี่ยงตายมาขอความช่วยเหลือ วางเสื้อผ้าลงพวกเจ้าออกไปซ่งชูอีเอ่ย เจ้าค่ะสาวใช้ค้อมตัวแล้วถอยออกไปจากตำหนักจากนั้นก็เลิกม่านลง ซ่งชูอีเปิดท่อจดหมายโลหะออกหยิบผ้าไหมสีขาวแผ่นเล็กๆออกมามีเส้นทางออกจากพระราชวังที่เขียนไว้โดยละเอียดและมีผู้ตอบรับอยู่ทั่วทุกจุด ดูเหมือนหมี่จีปรับตัวได้เป็นอย่างดีตลอดสิบแปดปีที่อยู่ในวังหลวง ซ่งชูอียิ้มแล้วแช่ผ้าไหมสีขาวลงไปในน้ำมองดูหมึกสีดำละลายหายไปก่อนที่จะยกมันขึ้นมา หลังจากนางสวมเสื้อเรียบร้อยก็ออกจากตำหนักเอ่ยถามว่าพวกเจ้ามีใครรู้บ้างว่าเว่ยเต้าจืออยู่ที่ไหน สาวใช้เหล่านี้ไม่รู้เกี่ยวกับแผนการที่น่าตื่นเต้นในระยะหลังนี้สาวใช้ที่เข้ามาใกล้เพื่อเช็ดผมของนางกล่าวขึ้นเรียนไทฟู่ได้ยินว่าเว่ยเต้าจือต้องการที่จะพัวพันกับสาวใช้ของท่านอ๋องจึงถูกขังไว้เจ้าค่ะส่วนอยู่ที่ไหนนั้นบ่าวไม่ทราบ เหมือนที่ซ่งชูอีเดาไว้ก่อนหน้านี้ไม่ผิดเว่ยเต้าจือไม่ใช่คนที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเพียงนี้กลัวว่าอิงซื่อจะหาข้ออ้างเพื่อขังเขาไว้มากกว่า อิงซื่อเคยกล่าวไว้ว่าจะไม่เอาผิดเขาเพราะเรื่องนี้แอและก็จะไม่ทำซ่งชูอีเชื่อเช่นนั้น เมื่อออกจากห้องอาบน้ำก็มีคนรับใช้นำทางและพานางไปที่มุมหอคอย อิงซื่อไม่ได้อยู่ในห้องแต่นั่งอยู่ตรงระเบียงหน้าตึกเขาสวมเสื้อคลุมขนสุนัขจิ้งจอกสีดำสลับน้ำเงินผมเผ้าถูกหวีอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ได้สวมมงกุฎสวมเพียงเครื่องกวนสีดำอันหนึ่งเท่านั้นเยือกเย็นทว่าไม่ทิ้งความสง่างามเขาผอมลงกว่าเมื่อก่อนขมับของเขามีผมงอกแซมแม้แต่การพูดจาก็ยังลำบากมีเพียงดวงตานกอินทรีคู่นั้นที่ยังคงเย็นเยียบเช่นในอดีตบทที่สามร้อยแปดสิบเอ็ดความเฉียบขาดชั่วนิรันดร์ของกษัตริย์ตอนจบสอง ถวายบังคมฝ่าบาทซ่งชูอีสะบัดแขนเสื้อขันทีเถาลอบมองอิงซื่อแอวบหนึ่งเมื่อเห็นว่าเขามองนางเงียบๆก็เอ่ยขึ้นเชิญไทฟู่นั่งเถิด เมื่อซ่งชูอีเห็นว่าอิงซื่อไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองก็รู้ว่าขันทีเถาพูดแทนเขานางจึงเลือกตำแหน่งและนั่งลง หลังจากนั่งแล้วทั้งคู่ก็ไม่ส่งเสียงอีกลมแรงที่ปะปนกับหิมะที่ม้วนตัวนั้นไม่ด้อยไปกว่าพายุหิมะเลย อิงซื่อเงยหน้าเล็กน้อยมองหิมะที่โปรยปลายลงมาไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ ไท่ฟู่ขันทีเถากางร่มให้อิงซื่อท่านอ๋องได้สั่งให้คนไปบอกเจ้าอีโหลวอแล้วว่าหากเขามาในตอนนี้ก็ยังสามารถเห็นหน้าท่านเป็นครั้งสุดท้าย ซ่งชูอีปฏิเสธเด็กรับใช้ที่มาถือร่มให้นางเดิมทีนางคิดว่านางจะสามารถช่วยเจ้าอีโหลวอหาทางเอาชีวิตรอดเมื่อนางมีเวลานางไม่ได้คาดหวังว่าอิงซื่อจะเริ่มแผนการอย่างกระตือรือร้นเห็นได้ชัดว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะฆ่าพวกเขา หากเป็นเวลานี้ตอนนี้ไม่ว่าทางหนีใดก็ไร้ประโยชน์แล้ว หรือว่าอิงซื่อคิดว่าตัวเองไม่ไหวแล้วแม้ซ่งชูอีจะเห็นว่าเขาซูบลงทว่ายังดูมีชีวิตชีวาดีคงไม่รีบร้อนจากไปภายในสองสามวันนี้กระมัง อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะใช่หรือไม่บัดนี้นางก็เป็นเนื้ออยู่บนเขียงสิ่งที่นางทำได้ในตอนนี้คือการอ้อนวอนเท่านั้น ฝ่าบาทจะปล่อยเขาไปไม่ได้เชียวหรือซ่งชูอีเอ่ยเขาไม่มีความทะเยอทะยานไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไม่แสวงหาผลกำไรแม้ว่าจะค่อนข้างมีเกียรติในวงการทหารแต่ก็ไม่มีอันตรายต่อต้าฉินมากนักขอบังอาจถามฝ่าบาทเหตุใดเขาต้องตายด้วย ซ่งชูอีไม่เคยรู้สึกว่าอิงซื่อต้องการฆ่านางที่ตัดสินใจผิดพลาดเพราะนางไม่สามารถคาดเดาการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ใต้หล้าได้แล้วก็ไม่สามารถรับประกันได้ว่าจะสนับสนุนอิงฉินตลอดไปหากอิงฉินไม่มีกษัตริย์ที่มีความสามารถก็เป็นไปได้ที่นางจะสนับสนุนผู้อื่นเพื่อแย่งชิงรัฐ ทว่าเจ้าอีโหลวอไม่ควรตายอิงซื่อหลุบตาลงมองนางน้ำเสียงแหบแห้งเพราะว่าเขาอุทิศตนเพื่อเจ้า ด้วยการตกตะกอนนาทีละน้อยอิงซื่อสามารถมองเห็นลมหายใจแห่งกษัตริย์จากเจ้าอีโหลวอได้เขาสามารถข่มความเย่อหยิ่งและความอวดดีของตัวเองทั้งหมดได้เพื่อซ่งชูอีและเป็นที่คาดการได้ว่าทันทีที่มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับซ่งชูอีเขาจะแก้แค้นอย่างบ้าคลั่งเจ้าอีโหลวอเพียงแค่ไม่เต็มใจที่จะทะเยอทะยานไม่เต็มใจที่จะมีเล่ห์เหลี่ยมไม่เต็มใจที่จะแสวงหาผลกำไรแต่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ ใบหน้าของขันทีเถาเปี่ยมด้วยความตกตะลึงยิ่งกว่าซ่งชูอีเพราะว่าอิงซื่อไม่ได้พูดอะไรมาสามวันแล้วทว่าจู่ๆวันนี้กลับพูดออกมา ทันใดนั้นมีเสียงโห่ร้องที่ชั้นล่างซ่งชูอีอดที่จะลุกขึ้นและเดินไปที่ราวจับไม่ได้ยังไม่ทันจะเข้าไปใกล้ก็เห็นชายคนหนึ่งในชุดสีดำมัดผมเป็นมวยอยู่ด้านบนกำลังเผชิญหน้ากับกองทัพสีดำนับร้อยพร้อมถือดาบขนาดใหญ่อยู่ในระยะไกล มุมหอคอยถูกสร้างอยู่ในมุมของพระราชวังตามชื่อของมันมีพื้นที่ขนาดใหญ่ระหว่างพระราชวังเสียนหยางกับอาคารในนครเพื่อแยกแยะสถานะของผู้ปกครองและราษฎร ซ่งชูอีหันขวับกลับมาฝ่าบาทพูดกับเขาว่าอะไร ถ้าไม่ใช่เพราะถูกอิงซื่อหลอกลวงเจ้าอีโหลวอก็จะไม่ทำเรื่องงี่เง่าเช่นนี้ ทันทีที่เจ้าอีโหลวอถือดาบและหันไปหากำแพงพระราชวังความผิดฐานการก่อกบฏและสังหารกษัตริย์นั้นก็กลายเป็นเรื่องที่แน่นอนและไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้ ขันทีเถามองด้วยความสงสารท่านแม่ทัพเจ้าจะได้เห็นหน้าท่านเป็นครั้งสุดท้ายหรือไม่ก็ต้องดูว่าเขาสามารถบุกเข้ามาถึงบนหอคอยได้ไหม ซ่งชูอีกวาดตามองเขาอย่างเฉยเมยแม้ในตอนนี้นางและเจ้าอีโหลวอก็ไม่ต้องการความสงสารและความเห็นใจจากใครทั้งสิ้น ขันทีเถาเงียบงานยกมือขึ้นสั่งให้เด็กรับใช้ยกสุราสองจอกเข้ามา ข้าจะให้โอกาสเจ้าอิงซื่อไอรุนแรงขันทีเถาได้รับคำสั่งล่วงหน้าแล้วจึงทำได้เพียงพูดแทนเขาต่อสุราหนึ่งในสองชนิดนี้ชนิดหนึ่งมีพิษถ้าไท่ฟู่เลือกจอกที่มีพิษด้วยตัวเองก็จะอภัยโทษแก่ท่านแม่ทัพเจ้าหากเลือกจอกที่ไร้พิษไท่ฟู่กับท่านแม่ทัพเจ้าก็จะจากไปพร้อมกัน มีเสียงเอียดอาร์ตแผ่วเบาดังขึ้นด้านหลังเขาซ่งชูอีหันขวับกลับมาก็เห็นผู้คุมชุดดำหลายร้อยคนง้างคันธนูและเล็งหน้าไม้ไปยังเจ้าอีโหลวอ ฝ่าบาทคิดจะท้าทายลิขิตสวรรค์หรือนี่คือการยอมจำนนครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดที่อิงซื่อสามารถทำได้แต่ความรู้สึกกขอองค์การถูกบังคับให้อยู่บนสายธนูแห่งโชคชะตาเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากซ่งชูอีไม่รู้สึกซาบซึ้งเลยแม้แต่น้อย เจ้าอีโหลวอเข้าใกล้กำแพงวังเขาพบว่าตัวเองถูกสกัดกั้นด้วยหน้าไม้หลายร้อยคันแล้วแต่กลับทำเป็นมองไม่เห็นแม้ว่าซ่งชูอีไม่สามารถมองเห็นใบหน้าของเขาได้อย่างชัดเจนแต่กลับรู้สึกว่าคิ้วยาวที่ชี้เข้าไปในขมับและดวงตาที่เหมือนทะเลสาบแห่งดวงดาวนั้นชัดเจนอยู่ตรงหน้า แสงดาบนั้นราวกับหิมะที่สาดกระเซ็นผ่านพายุฝนคาวเลือด สายลมหวีดหวิวพัดม้วนหิมะที่กำลังโปรยปรายทุกคนที่อยู่บนหอคอยล้วนเห็นความกล้าหาญในการสู้กับศัตรูเป็นร้อยของเจ้าอีโหลวออดที่จะอุทานในใจมิได้ช่างน่าเสียดายพลทหารที่มีประสบการณ์ผู้นี้เหลือเกิน เสียงของสายธนูที่ตึงแน่นนั้นเหมือนกับหัวใจของนางที่กำลังจะแตกสลาย กุนซือไม่สามารถแสดงความรักใคร่ได้มากเกินไปซ่งชูอียกสุราสองจอกนั้นขึ้นมาดื่มรวดเดียวจนหมดแล้วโยนจอกสุราลงบนโต๊ะส่งเสียงดังโครงเครง สุราแก่มีรสอ่อนและเผ็ดปะปนกันมีกลิ่นหอมของบ๊วยจางๆตรงบริเวณปลายลิ้นซึ่งจะต้องเป็นสุราบ๊วยที่เก็บไว้นานหลายปี ซ่งชูอีโยนความคิดทั้งหมดทิ้งไว้แล้วจ้องอิงซื่อเขมองงอสิ่งที่นางคิดอยู่เต็มหัวใจในตอนนี้คือนางจะสามารถรักษาเจ้าอีโหลวอไว้ได้หรือไม่หากฝ่าบาทมีเจตนาที่จะไว้ชีวิตกระหม่อมก็จะเชื่อใจฝ่าบาทเป็นครั้งสุดท้าย ซ่งชูอียังคงเป็นตัวของตัวเองแม้ว่าจะตายก็ยังคงทำตัวเหมือนคนโกง อิงซื่อยิ้มทันทีใบหน้านั้นงดงามเป็นอย่างยิ่งเมื่อก่อนซ่งชูอีเคยคิดว่าเขาหน้าตาดีมากแต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรช่วงเวลาที่ยังเยาว์วัยและมีพลังนั้นกลับเทียบรอยยิ้มซีดๆในตอนนี้ไม่ติดเลย เขาหลุบตาลงมองไปยังนครเสียงของเขาแทบไม่มีใครได้ยินกว่าเหรินจะใช้ความรักและความไว้ใจทั้งชีวิตไปกับครั้งนี้ มีเสียงถอนหายใจยืดยาวท่ามกลางหิมะที่หนาแน่นซ่งชูอีมองเห็นเขาก้มหน้าลงใบหน้าด้านข้างมีขอบและมุมชัดเจนขนตาหนาปกปิดดวงตาสันจมูกตั้งตรงคิ้วดุจดาบคมริมฝีปากและกรามบอบบางซ่อนอยู่ในขนจิ้งจอกครึ่งหนึ่งสายลมที่พัดมาอย่างกระทันหันทำให้เกล็ดหิมะตกใส่เขาราวกับกำลังรั้งเขาไว้และดูเหมือนจะรบเร้าให้เขาจากไป ฝ่าบาทเสียงเข้มของขันทีเถาตัดผ่านท้องฟ้าทุกคนวางอาวุธลงคุกเข่าลงบนพื้นพระราชวัง ซ่งชูอีมองเขาด้วยความว่างเปล่ารู้สึกว่าอวัยวะภายในถูกไฟแผดเผาและเลือดทั้งหมดพุ่งไปที่ศีรษะความร้อนที่แผดเผานี้ได้บีบมาถึงลำคอจนถึงขีดสุดนางกระอักเลือดออกมาฉับพลัน สติของนางค่อยๆเลือนรางซ่งชูอีรู้สึกว่าตัวเองอยู่ห่างจากอิงซื่อออกไปทุกทีนางต้องการหันไปมองเจ้าอีโหลวอทว่ากลับไม่มีเรี่ยวแรงเลย ขันทีเถากล่าวเสียงสูงท่านอ๋องมีราชโองการให้ฟู่ลอบปลงพระชนแต่เพื่อระลึกถึงคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่ของเขาที่มีต่อรัฐฉินดังนั้นจึงรักษาร่างกายของเขาไว้ทั้งหมดกู่ฮานนำเสือฟางม้วนศพแล้วไปฝังในเขตชานเมืองทางตอนเหนือ กู่ชิงถ่ายทอดประกาศนี้ไปยังท่านแม่ทัพเจ้า จุลภาคจุลภาคท้องฟ้ามืดครึ้มเกล็ดหิมะหมุนวนผสมกับหิมะบนพื้นให้บินสูง ฉินหวังซื่อปีที่ ยี่สิบสอง อิงซื่อสิ้นพระชนในช่วงที่สำคัญของชีวิตท่านมหาเสนาบดีฝ่ายขอวาชูหลี่จีไม่จัดงานศพแต่สนับสนุนให้อิงตั้งเข้ามาบริหารบ้านเมืองโดยสมบูรณ์ เนื่องจากอิงซื่อได้จัดการทุกด้านไว้อย่างเรียบร้อยแล้วทั้งอิงตั้งยังเป็นรัชทายาทอย่างถูกต้องการสลับร่างของกษัตริย์ทั้งสองรุ่นนั้นราบรื่นเป็นพิเศษ ตอนที่อิงซื่อสิ้นมหาเสนาบดีฝ่ายซ้ายจางอีอยู่ในรัฐฉู่ตลอดเวลาเพื่อรักษาสถานการณ์ให้มั่นคง ในท้องพระโรงอันกว้างใหญ่ขันทีเถาโค้งคำนับและยื่นกล่องหยกให้อิงตั้งฝ่าบาทกล่าวว่าให้จัดงานศพอย่างเรียบง่ายไม่จำเป็นต้องมีแก้วแหวนเงินทองใดๆเพียงใส่สิ่งนี้ลงไปในโลงศพเป็นพอ อิงตั้งอยู่ในชุดไว้ทุกดวงตาดำขลับเป็นสีแดงก่ำเขาได้กลายเป็นผู้ใหญ่ภายในระยะเวลาอันสั้น เขาเปิดกล่องหยกและพบว่ามีหนังแกะซอมซ่อเพียงสามม้วนอยู่ข้างใน เมื่อคลี่ม้วนหนังแกะออกจารึกอักขระของรัฐฉินที่เป็นระเบียบเรียบร้อยก็ปรากฏสู่สายตามีความแข็งแรงในการทรงตัวของแปรงอิงตั้งจำได้ทันทีว่านี่เป็นลายมือของซ่งชูอีหนังสือม้วนนี้เขียนขึ้นด้วยความรู้เชิงอรรถกถาเรื่องราวและข้อมูลเชิงลึกเช่นเดียวกับจวงจือ นี่มัน อิงตั้งเอ่ยด้วยความสงสัย นี่เป็นของขวัญจากซ่งไท่ฟูเมื่อเขาได้พบกับฝ่าบาทในฐานะราชทูตทันทีเขาหยิบไม้ไผ่ออกมาจากอกแล้วยื่นให้นี่คือรายชื่อของสิ่งที่ฝังไปพร้อมกับศพที่เขียนโดยฝ่าบาท เจตจำนงของอิงซื่อนั้นกระชับเหมือนคำพูดที่มีค่าราวกับทองคำของเขาบนใบไผ่มีเพียงห้าคำที่เขียนไว้ว่าฝังกล่องหยกในโลงอย่างโดดเดี่ยวเท่านั้น คำสั่งของเสด็จพ่อไม่อาจละเมิดอิงตั้งเชื่อฟังโดยธรรมชาติทว่าอิงซื่อเป็นอ๋ององค์แรกแห่งรัฐฉินสุสานจะเย็นชืดเกินไปก็ไม่ดีอิงตั้งขีดค่าสัญลักษณ์สิ่งของฝังศพบางส่วนที่เตรียมไว้ในตอนแรกอย่างไรก็ดีเขาไม่ได้ทำดีกับเสด็จพ่อเพียงวันสองวันอยู่แล้ว เมื่อจรดผู้กันอิงตั้งก็น้ำตานองหน้าไม่ว่าจะทำดีเพียงใดก็เป็นเพียงครั้งสุดท้าย วันรุ่งสางบนทุ่งหิมะกว้างใหญ่ชายคนหนึ่งที่เนื้อตัวเปื้อนเลือดและหมาป่าสีขาวขนาดยักษ์กำลังขุดเนินฝังศพที่เพิ่งถูกฝังใหม่ๆในสุสานที่ยุ่งเหยิงอย่างเอาเป็นเอาตาย ด้านบนเต็มไปด้วยเลือดและดินบนหลุมนั้นก็หลวมมากเช่นกันหนึ่งคนหนึ่งหมาป่าขุดมันออกมาอย่างง่ายดายชายผู้นั้นดึงเสื่อฟางม้วนหนึ่งออกมาจากหลุม เลือดสดๆไหลหยดจากมือที่แตกระแหงของเขาเขาคลี่เสื่อออกอย่างกระวนกระวายครั้นเห็นศพของบัณฑิตคนหนึ่งที่มีใบหน้าซีดขาวในเสื้อคลุมแขนกว้างทั้งตัวของเขาก็ไม่สามารถหยุดสั่นได้กอดนางในอ้อมแขนพร้อมกับสะอื้นให้หวยจินข้าจะต้องแก้แค้นให้เจ้า ท่าทางหมดสภาพของเขาเหมือนกับสัตว์ป่าที่เศร้าโศกหมาป่าหิมะที่อยู่ข้างๆเขาหูลู่ลงและส่งเสียงร้องอิงอิงเบาๆอยู่ข้างหู หมาป่าหิมะสั่นหูของมันอย่างแรงทันใดนั้นศพก็คว้าต้นขาของเขาทันที เจ้าอีโหลวอก้มหน้าลงมองดูมือซีดขาวนั้นด้วยความประหลาดใจสุดขีด อีโหลวอนางคว้าขาของเจ้าอีโหลวอรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นจากเขาน้ำเสียงแหบแห้งสั่นเทาเล็กน้อยในน้ำเสียงทั้งคล้ายยินดีคล้ายสงสัยคล้ายโศกเศร้าและคล้ายประหลาดใจมันไม่ได้มีพิษจริงๆ